ทรัพย์สินของอดีตผบ.ตร.จักรทิพย์ ชัยจินดา เรียกได้ว่ารวยอู้ฟู่จริงๆแล้วค่ะ หลังเกษียณรวย 983 ล้านหลังเกษียณกัน เปิดกรุทรัพย์สินทั้งหมดนะคะของทางด้านผบ.ตร.คนที่ 11 ค่ะ เปิดบัญชีแสดงทรัพย์สินและหนี้สินพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดาว่าที่ผบ.ตร.คนที่ 11 และคู่สมรส ที่ต้องบอกเลยนะคะว่ารวยอู้ฟู่จริงๆแล้วค่ะ เงินทรัพย์สินมากกว่า 963 ล้านบาท พบอาศัยในบ้านสุดหรูราคา 150 ล้าน พาไปเปิดคลังสมบัติของพลตำรวจเอกการพร้อมกับคู่สมรสอย่างดร.บุษยา ชัยจินดา รองอธิการบดี ฝ่ายบริหารม.ศรีปทุมโดยทางด้านของเจ้าตัวเองนั้นเปิดเผยว่าในช่วงปี 2557 แจ้งว่ามีทรัพย์สินทั้งหมด 963 ล้านเป็นของตัวเอง โดยทางด้านของเจ้าตัวเนี่ยมีทั้งหมด 97 ล้าน แล้วก็ของภรรยา 870 ล้าน มีหนี้สินทั้งหมด 6 ล้านกว่าบาท โดยในนี้ก็มีทรัพย์สินอยู่รายการหนึ่งได้แจ้งว่าเป็นงบราชการลับมูลค่ากว่า 720,000 บาท และพักอาศัยอยู่ในบ้านสุดหรูของภรรยาที่มูลค่ากว่า 150 ล้าน แม่ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดาจริงๆแล้วค่ะ เมื่อเปิดมูลค่าเงินที่มีทั้งหมดจะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ